วันนี้เองนะครับทาง NBT สงขลาของเราก็ได้มีการบันทึกเทปถวายพระพรด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนราชการภาครัฐสถานศึกษาและภาคประชาสังคม ร่วมบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2566 ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา ภาครัฐ ภาคประชาสังคม รวมถึงบุคลากร จากสถาบันการศึกษาในพื้นที่จำนวนกว่า 20 แห่ง ร่วมบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2566 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ร่วมบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลในวันนี้ ประกอบด้วยเทศบาลเมืองคลองแห เทศบาลเมืองคอหง เทศบาลเมืองสะเดา เทศบาลนครหาดใหญ่ เทศบาลนครสงขลา เทศบาลตำบลกำแพง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส ส่วนสถาบันการศึกษาประกอบด้วย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ โรงเรียนวรนารีเฉลิม โรงเรียนมหาวชิราวุธ โรงเรียนอนุบาลสงขลา โรงเรียนนวินทราชูทิศทักษิณ และโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญา
นอกจากนี้ยังมีภาคประชาสังคมร่วมบันทึกเทปถวายพระพร ประกอบด้วยอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน สมาคมสตรีประสานมิตร หอการค้าจังหวัดสงขลา บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชน สภาวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา และพสบจชต.ทัพภาค 4 รุ่นที่ 18 ทั้งนี้เทปโทรทัศน์ถวายพระพรดังกล่าว จะนำเผยแพร่ออกอากาศในห้วงวันเฉลิมพระชนมพรรษา ผ่านทางโทรทัศน์ช่อง 11 NBT South และช่อง 2 NBT 2 HD ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่สะท้อนถึงความจงรักภักดีนะครับต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นสถาบันเป็นศูนย์รวมใจที่พวกเราคนไทยทุกคนเนี่ยเคารพยิ่งนะครับ
ค่ะซึ่งประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่านะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้าราชการนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะรวมไปถึงประสบนิกรนะคะที่มีโอกาสได้เข้าร่วมนะคะแสดงออกถึงความจงรักภักดีก็มาด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมนะคะในการที่แสดงออกถึงความรักในสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ผูกพันกับคนไทยมาอย่างยาวนานนั่นเองนะคะ